สวัสดีครับ กราบสวัสดีนะครับพี่พี่ เอฟ ซี ช่องนะโมพระเครื่องและ เอฟ ซี นะครับนะผู้ติดตามท่านใหม่ๆนะครับนะที่เพิ่งเข้ามารับชมกันทุกๆท่านเลยนะครับนะอ่ะ วันนี้ก็ได้จัดพระบ้านนะครับนะที่ไปเหมามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับนะผมเหมามาเมื่อวานนะครับพอดีก็ติดลมกันนะครับคุยกันยันบ่ายๆเลยนะครับนะก็เลยลงมาลงไม่ทันก็เลยถือโอกาสมาลงวันนี้นะครับนะอ่ะ เดี๋ยวมีองค์ไหนเด็ดๆกันมาบ้างนะครับเดี๋ยวมาติดตามชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับนะอ่ะสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับนะ เหมือนเดิมนะครับศูนย์ หก หนึ่ง แปด แปด เจ็ด ห้า สอง ห้า แปดนะครับศูนย์ หก หนึ่ง แปด แปด เจ็ด ห้า สอง ห้า แปดนะครับเบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะครับ อ่าก่อนจะรับชมพระสวยๆนะครับนะ รบกวนเอ่อขอคนละหนึ่งไลค์นะครับนะขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์จากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับนะอ่ายังไงต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับนะอ่า เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับนะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่รายการแรกเลยนะครับนะอ่า องค์นี้เป็นพระลีลานะครับนะเหมือนจะเป็นลีลาขายกนะครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับเนื้อผงยาจินดามณีนะครับนะนี่ประมาณนี้เลยนะครับ ด้านหลังนะครับ อ่านี่เลยนะครับ วันนี้อาจจะมีเสียงไม่พึงประสงค์ออกมาบ้างนะครับนะพอดีข้างบ้านเขามีการก่อสร้างกันนะครับนะสร้างบ้านหลังใหม่นะครับ อาจจะมีเสียงเครื่องเจียดังๆออกมานะครับนะ องค์แรกนะครับเอา หนึ่งพัน บาทนะครับนะเนื้อผงยานะครับหลวงปู่บุญนะครับนะอ่า ถัดมานะครับนะอ่าเดี๋ยวข้ามมาพระสมเด็จก่อนละกันนะครับองค์นี้เป็นพระสมเด็จนะครับนะ พิมพ์แปลกๆดีนะครับนี่ สงสัยเขายังไม่ได้ตัดพิมพ์นะครับนะอ่านี่ อ่านี่เลยนะครับ อ่านี่เลยนะครับ ขอบก็จะปิ้นแบบเนี้ย อ่ะนี่เลยนะครับ นี่ด้านหลังนะครับมีความเก่ามากๆนะครับนะอ่ะ เอาแบ่งปันที่ หนึ่งพัน บาทนะครับองค์นี้นะครับ ถัดมานะครับนะ อ่ะนี่เลยนะครับเมื่อวานที่ไปเจอของเก่าๆมานะครับ เอฟ ซี นะอ่ะ อันนี้เหมือนจะเป็นฝายาหม่องผุหมดแล้วนะครับเนี่ย อันนี้เป็นผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไรนะครับนะคือบ้านนี้มีแต่ของเก่าๆทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ยเป็นเม็ด คล้ายๆผงเม็ดยานะครับนะเนี่ย นี่ประมาณนี้เลยนะครับ เอฟ ซี นะ ไม่ทราบที่นะครับนะ ยังไม่ทราบที่นะครับเดี๋ยวเอามาให้ชมสักสองเม็ดนะครับนะ นี่เลยนะครับ นี่เหมือนจะเป็นคราบสนิมกระป๋องนะครับนะผมเอาแบ่งปันเม็ดละแปดร้อยบาทนะครับนะอ่ะสนใจก็ทักกันเข้ามานะครับนะ และที่เด็ดสุดนะครับนะได้พระปิดตามานะครับแล้วก็จะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับเก่าๆบ้านเดียวกันเลยนะครับนะอ่ะ องค์แรกแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นเป็นพระเนื้อผงวัดพลับนะครับนะ อันนี้เป็นพระเนื้อผงวัดพลับนะครับดูเนื้อนะครับ เอฟ ซี นะ โอ้โหเก่านะครับนะ นี่เลยนะครับ ขออนุญาตแป๊บนะครับนะ นะนี่เลยนะครับ เป็นพระเนื้อผงวัดพับเนื้อ เก่าๆปึ๊กเลยนะครับนะอ่ะ อ่ะนี่เลยนะครับเอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ นี่เลยนะครับนะอ่ะอ่ะเดี๋ยวให้ชมด้านหลังอีกรอบนะครับ เนื้อเก่ามากๆเลยนะครับนะ คือเก่าเก็บเลยง่ายๆนะครับนะอ่ะ เอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับนะ ถัดมานะครับนะ อันนี้เป็นพระปิดตานะครับนะ อีกหนึ่งองค์นะครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อกล่อมวัดป่ากระพีนะครับนะผมก็เพิ่งเคยเจอเป็นครั้งแรกนะครับหลวงพ่อนี้นะครับนะอ่ะเขาได้มารวมกันนั่นแหละพอดีมา search ข้อมูลของ Google ดูเฉยนะครับนะอ่ะ เนี่ย เป็นพระปิดตาหลวงพ่อกล่อมวัดบางกะพีนะครับเนื้อแบบนี้เลยนะครับ อ่านี่เลยนะครับ พระองค์เล็กๆนะครับมือจะสั่นๆนิดนึงนะครับนะอ่ะ นี่นะครับ อ่ะเก่าๆเลยนะครับอันนี้เอาแบ่งปันที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับนะ หลวงพ่อกล่อมนะครับวัดป่ากระพีนะครับนะ อ่ะนี่เลยนะครับ เก่าๆเลยนะครับนะ ถัดมานะครับอันนี้ อ่าเป็นพระปิดตานะครับนะผมมองเป็นหลวงปู่จีนวัดท่าลาดนะครับนะ เหมือนจะเป็นพิมพ์เอ่อเม็ดบัวนะครับนะ นะอาจจะมีเสียงหินเจียนะครับนะข้างๆบ้านเขามีการก่อสร้างบ้านกันนะครับนะเสียงรบกวนยังไงต้องขออภัย เอฟ ซี ไว้ด้วยนะครับอ่ะประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นหลวงปู่ หลวงปู่จีนวัดท่าลาดนะครับนะเนี่ยเป็นพิมพ์เม็ดบัวนะครับ นี่เลยนะครับ เห็นชัดเจนไหมครับเนี่ยเม็ดเล็กๆเลยนะครับนะอ่าเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ นี่เลยนะครับ ถัดมานะครับ เป็นพระปิดตานะครับโอ้โหบ้านนี้เขาเก็บได้โคตรเก่าเลยนะครับ เอฟ ซี นะนี่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนะแล้วดูเนื้อนะครับนะ ทั้งเก่าทั้งแห้งเลยนะครับนะ อ่ะนี่เลยนะครับ นี่ นี่นะครับ เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่ากันนะครับนะ เป็นพระเนื้อผงนะครับนะอ่ะนี่เลยนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนะ ถัดมานะครับนะ อันนี้เป็น สมเด็จพิมพ์สังคติบางขุนพรหมน่าจะเป็นกลุ่มใหม่นะครับนะผมได้มาหลายองค์นะครับนะหลายพิมพ์เลยนะครับนะอ่ะ นี่เลยนะครับเดี๋ยววันนี้มาลงให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันสององค์นะครับ นี่เลยนะครับ เป็นพิมพ์สังคตินะครับนะ อ่านี่เลยนะครับ ด้านหลังนะครับเขาจะมี หมึกสีน้ำเงินนะครับนะ ปั๊มไว้ประมาณนี้เลยนะครับเอา หนึ่งพัน บาทนะครับองค์นี้นะครับนะอ่ะ ถัดมานะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับนะได้มาบ้านเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับนะอ่ะ นี่นะครับ อ่า เป็นหลวงพ่อเงินนะนี่เป็นห้วยเขนพิมพ์ใหญ่มั้งครับเนี่ยอ่ะ นี่นะครับ นี่เนื้อแบบนี้เลยนะครับนะ เก่าไม่เก่า เอฟ ซี พิจารณาจากในภาพในคลิปเป็นหลักเลยนะครับนะอ่ะหลวงพ่อเงินนี่ถ่ายรูปออกมาจะไม่ค่อยไม่ค่อยสวยนะครับนะ อ่านี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับ ก้นนะครับ เอาแบ่งปันที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับองค์นี้นะครับ นี่หนาๆล่ำๆเลยนะครับนะนี่ตรงหูก็จะมีรอยแต่งด้วยตะไบนะครับกลมๆเลยนะครับนะ ซ้ายทั้งขวาเลยมั้งครับเนี่ยอ่านี่เลยนะครับนี่รอยตะไบนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ถัดมานะครับ อันนี้น่าจะเป็นเอ่อ ห้วยเขนพิมพ์หน้าหนูนะครับสภาพสึกๆนะครับนะ นี่เลยนะครับ อ่ะนี่เลยนะครับ นี่รอยแต่งตะไบนะครับนะ ประมาณนี้เลยนะครับ เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่ากันนะครับ ถัดมานะครับ เป็น พระเนื้อชินนะครับ พิมพ์ปลุหนังหลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะครับนะ นี่ดูคราบ สนิมแดงๆนะครับนะ นี่เลยนะครับ เป็นพระเนื้อชินนะครับนะ องค์ใหญ่มากนะครับนะ ถ้าห้อยคอนี่มีคอเคล็ดนะครับ เอฟ ซี นะ หนักด้วยนะครับนะ นี่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนะครับนะ สามสี่เซนนะครับ ประมาณสี่เซนนะครับนะ ความกว้างนะครับ ความสูงประมาณ ห้าเซนนะครับ เป็นพระเนื้อชินนะครับนะ นี่เลยนะครับ อ่ะนี่นะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ เอาแบ่งปันที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ถัดมานะครับ เป็นเหรียญหล่อใบพุทรานะครับนะหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนะ เนื้อเหลืองอมเขียวแบบนี้เลยนะครับ นี่เก่าไม่เก่าดูนะครับ ขึ้นเกล็ดกระดีมาแล้วนะครับนะ ซอกลึกๆเลยนะครับ พระศึกศึกนะอ่ะ นี่ได้มาบ้านเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับนะ เก่าเก็บเลยนะครับ นี่นะครับ เอาแบ่งปันที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ องค์นี้นะครับ ถัดมานะครับ เป็นพระนาคปกนะครับนะ อันนี้เป็นพระนาคปก อันนี้เขาบอกกุวัดพระศรีผมไม่แน่ใจนะ ผมเช็คทางเอ่อ Google ดูนะครับนะเขาบอกกุวัดพระศรีนะครับนะ เนี่ย พิมพ์เอ่อ นาคปกห้าเสียนนะครับนะ นี่นะครับ ก้นนะครับ องค์นี้เอา หนึ่งพัน บาทนะครับนะ ถัดมานะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับนะ พิมพ์อกคุดครับ บางขุนพรหมกุใหม่นะครับนะ นี่เขาจะมีเอ่อหมึกนะครับ ตอกแบบนี้เลยนะครับนำปั๊มไว้นะครับ แล้วก็บรรจุกรุเข้าไปนะครับ เป็นกรุใหม่นะครับนะ วัดใหม่อมตรสนะครับนะ หรือวัดบางขุนพรหมนั่นเองนะครับนะ นี่นะครับ เอา หนึ่งพัน บาทนะครับ องค์นี้นะครับ ถัดมานะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับนะ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ หลังภาษาจีนนะครับนะ อ่า นี่เลยนะครับ นี่นะครับ รอยแตกรอยแยกรอยปริเป็นธรรมชาตินะครับนะอ่ะ นี่เลยนะครับ ด้านหลังนะครับ อ่าองค์นี้เอาไปเอาไปเก้าร้อยบาทนะครับเนื้อจัดจัดดีนะครับองค์นี้นะครับเอาเก้าร้อยบาทนะครับนะ ถัดมานะครับนะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับวัดบ้านกล้วยนะครับนะ นี่เลยนะครับ นี่นะครับ เนื้อเก่าๆผิวแห้งๆดีนะครับนะ นี่นะครับ อ่านี่เลยนะครับ ก้นนะครับตะไบเก็บรายละเอียดเบอร์นี้เลยนะครับนะอ่านี่ เนื้อเก่าๆเลยนะครับที่ก้นนะครับเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับนะหลวงพ่อเดิมวัดบ้านกล้วยนะครับนะ ถัดมานะครับนะ เป็นรูปหล่อนะครับนะหลวงพ่อเคลือบวัดดงเสือเหลืองนะครับจังหวัดพิจิตรนะครับรุ่นแรกนะครับนะ อันนี้เลี่ยมทองแท้ๆมาเลยนะครับองค์เริ่มเลยนะครับนะอ่ะ นี่ดูนะครับพระหล่อโบราณเก่าๆนะครับรุ่นแรกๆนะครับ เอฟ ซี นะอ่ะ อ่านี่นะครับ ก้นนะครับ เห็นไม่ชัดนะครับเห็นได้แค่นี้นะครับ เอฟ ซี อ่ะ อันนี้เลี่ยมทองแท้นะครับนะ เจ้าของน่าจะเลี่ยมมาตั้งแต่สมัยทองบาทแล้วประมาณ สองหมื่น ในบ้างเนี่ยตอนนี้ทอง สี่หมื่น ทะลุไปแล้วอ่ะ นี่สนใจก็ทักกันเข้ามานะครับนะองค์นี้นะครับนะอ่ะ นี่นะครับ อ่ะถัดมานะครับนะ เป็นพระเลี่ยมทองอีกหนึ่งองค์นะครับนะอันนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อผงนะครับนะออกวัดพระบรมธาตุนครศรีธรรมราชนะครับนะ ข้างหลังเป็นเนี่ยพระเจดีย์นะครับนะอ่านี่เลย พระบรมธาตุนครศรีธรรมราชนะครับ นี่เวลามีพิธีอะไรศักดิ์สิทธิ์เขาก็จะไปปลุกเสกกันที่นี่นะครับนะทางภาคใต้นะครับนี่เลยนะครับ ด้านหน้านะครับนะ นี่นะครับนี่มันจะมีเม็ดแร่ฝังอยู่นะครับนะ นี่ประมาณนี้เลยนะครับอันนี้เลี่ยมทองคำแท้ๆนะครับนะ นี่นะครับ อ่าประมาณนี้เลยนะครับ สนใจทักสอบถามเข้ามาได้นะครับนะอ่ะ นี่ มาทั้งสององค์เลยนะครับนะเลี่ยมทองคำแท้ๆนะครับนะอ่ะ ถัดมานะครับนะ เป็นพระสมเด็จนะครับวัดเกตโยนะครับนะมีมาหนึ่งองค์เท่านั้นนะครับนะได้มาชุดเดียวกันทั้งหมดนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์เอ่อ เจ็ดชั้นนิยมอกตันนะครับนะอ่ะ นี่นะครับ อ่านี่เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวชมขอบข้างไปเลยนะครับเนื้อเหลืองๆฉ่ำๆเลยนะครับนะ ด้านหลังนะครับ พิจารณาจากในคลิปเป็นหลักเลยนะครับนะอ่ะ องค์นี้เอาแบ่งปันที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ นี่ดูเนื้อเป็นหลักแล้วกันนะครับนะอ่ะเก่าขนาดไหนฉ่ำขนาดไหนนะครับนะอ่ะ ถัดมานะครับนะ ไปจัดชุดนี้มาให้ เอฟ ซี หนึ่งชุดนะครับ พอดีเมื่อหลาย อี พี ที่ผ่านมาผมเอามาลงนะครับนะ เอฟ ซี ปิดไปแล้วนะครับนะแล้วก็มีถามมาหลายท่านนะครับนะพอดีผมได้มาชุดเดียวนะครับนี่ไปหามาได้แค่หนึ่งชุดนะครับนะเนี่ยอ่าเป็นพระแก้วมรกตนะครับอ่าเรียกปางสามฤดูมั้งอันเนี้ยอ่า องค์เล็กนะครับไม่ได้องค์ใหญ่นะครับนะเป็นองค์พิมพ์เล็กๆนะครับอันนี้เป็นฤดูหนาว ฤดูฝนฤดูร้อนนะครับน่าจะนะครับประมาณนี้เลยนะอ่ะเดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับ ชุดที่แล้วมาก็มีเอ่อ เอฟ ซี นะครับเหมาไปทั้งหมดเลยนะครับนะอ่ะ นี่ ประมาณนี้นะครับ อันนี้น่าจะผลิตจากต่างประเทศนะครับสยามแคปอะไรสักอย่างเนี่ยนะอ่ะ นี่นะครับ นี่เลยนะครับ อ่ะถัดมานะครับนะ อันนี้เป็นปางเอ่อมันจะเป็นฤดูฝนนะครับผมชอบปางฤดูฝนนะครับคล้ายๆเขาทรงเครื่องเต็มนะครับนะอ่านี่เลยนะครับสวยๆเลยนะครับ ด้านหลังเหมือนกันเลยนะครับนะอ่า ถัดมาอีกองค์หนึ่งนะครับเป็นน่าจะเป็นปางฤดูร้อนนะครับนะหน้าตาติดคมชัดทุกองค์นะครับนะ นี่นะครับ เป็นของหายากนะครับของ rare item เลยนะครับนะอ่านี่เลยนะครับ อันนี้ผมเปิดแบ่งปันไว้ที่องค์ละแปดร้อยนะครับนะอ่าแต่ถ้าเหมานี่ผมเอาสามองค์ สองพันนะครับเหมือนเดิมนะครับนะอ่าปิดก่อนได้ก่อนนะครับมีมาชุดเดียวนะครับ เอฟ ซี นะ อันนี้มีมาชุดเดียวนะครับนะอ่ายังไง อี พี นี้นะครับผมกราบขอบพระคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันจนจบนะครับกราบขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ